ย้ายไปหรือเปลี่ยนไปใหญ่ขึ้นดีขึ้นนะคะ สูงขึ้น
แอนหมื่นศรีชี้ดวง สวัสดีครับหมื่นเทวฤทธิ์ครับ
สวัสดีค่ะ อาจารย์ศรีค่ะ ชี้ดวงดาวพฤหัสมหาอุดราศีธนูค่อยเป็นค่อยไป
ค่อยเป็นค่อยไป ก่อนรับชมอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากช่องของเรานะครับ
สนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ ท่านสามารถทักจองคิวทางไลน์ได้เลยค่ะ ดาวพฤหัสนะคะ ยกย้ายราศีได้ตำแหน่งดีที่สุดก็คือมหาอุด
ดาวพฤหัสบดีเนี่ยสถิตในราศีกรกฎในตำแหน่งมหาอุจ
ค่ะ ค่ะ
ตั้งแต่วันที่ สอง ตุลาคมถึงวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม แปดสิบสอง วันโดยประมาณ
ค่ะ
โดย แปดสิบสอง วันเนี่ย
อืม
จะแบ่งเป็น สาม ช่วงหลักๆ
อืม
ช่วงแรกก็คือประมาณเดือนตุลาคมเนี่ยทั้งเดือนเนี่ยจะมาแบบรวดเร็วมาแบบวิ่งเลยเสิร์ชนะครับ
ค่ะ อืม
คำว่าเสิร์ชในโหราศาสตร์เนี่ยคือการเดินแบบเร็วหรือวิ่งนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเดือนตุลาทั้งเดือนเนี่ยจะเดินแบบรวดเร็ว
อืม
พอผ่านเดือนตุลาเข้าเดือนพฤศจิกาหยุดวิ่งจึ๊กเลยแล้วก็เดินแบบช้าๆ slow motion
อืม
พอผ่านพฤศจิกาปลายปลายพฤศจิกาเข้าธันวา
ค่ะ
คราวนี้ไม่ไม่เดิน slow motion แล้วถอย
อืม
ค่อยๆถอยนะครับถอยไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาก็กระโดดกลับราศีมิถุนใหม่
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นต้องเข้าใจจังหวะการเดินของดาวพฤหัสบดีก่อนนะครับเพราะฉะนั้นชาวราศีธนูเนี่ยจะเร่งอะไรจะทำอะไรเนี่ยช่วงเดือนตุลาเนี่ยเป็นช่วงที่พีคที่สุดสุกงอมที่สุดเหมาะที่สุด
ค่ะ อืม นะคะ ทีนี้เรามาดูเลยว่าพฤหัสของคุณเนี่ย ณ ปัจจุบันเนี่ยดาวพฤหัสเป็นดาวประจำตัว
อืม
แล้วก็เป็นเจ้าเรือนที่เกี่ยวกับบ้านครอบครัวทรัพย์สินนะคะ ญาติทั้งหลายนะ ได้ตำแหน่งเด่นมากมหาอุด แต่ ไปอยู่ในเรือนที่เขาเรียกว่าต่างถิ่นต่างแดนนะคะ อ่า เขาเรียกว่ามีการปรับเปลี่ยน มีการโยกย้ายนะคะ เขาเรียกว่าย้ายไปหรือเปลี่ยนไปใหญ่ขึ้นดีขึ้นนะคะ สูงขึ้น แต่มันต้องมีการปรับเปลี่ยนหรือโยกย้าย อันนี้คือความหมาย ทีนี้นะคะ ในความหมายก็คือ หนึ่ง ชาวธนูในช่วงนี้มีโอกาสนะคะ ซื้อบ้านใหม่ เปลี่ยนบ้านใหม่นะคะ โยกย้าย อันนี้คือเรื่องทรัพย์สินหรือญาติพี่น้องนะคะ สองนะคะ ในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับหน้าที่การงาน มีโอกาสปรับเปลี่ยนนะคะ ไปต่างประเทศนะคะ ใหญ่ขึ้น ไปรับหน้าที่ไกลๆขึ้นนะ ตำแหน่งดี ตำแหน่งใหญ่นะ สามนะคะ มีโอกาสได้ไปเรียนต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศ อันนี้ก็ได้เหมือนกัน แต่ทีนี้มันมีข้อหนึ่งที่ต้องระมัดระวัง เพราะว่าภพมรณะมันคือเจ็บป่วย เพราะฉะนั้นตัวเราอาจจะมีเกณฑ์เจ็บไข้ได้ป่วย อันนี้ต้องระมัดระวัง หรือบางคนถ้าเกิดประกอบอาชีพบางสิ่งบางอย่าง อันนี้เป็นเรื่องดีเลย ขายทรัพย์ ขายบ้าน ขายรถ ขายที่ ซื้อมาขายไป อันนี้เป็นช่วงโปรโมชั่นของคุณเลยนะ คุณอาจจะขายบ้านได้ทีเดียวช่วงนี้ โอ้โห สามเดือนนี่แบบหลายหลังหลายคอนโด อย่างนี้เป็นไปได้สูงมากนะคะ เพราะฉะนั้น ในในดวงของธนูมีโอกาสเป็นสิ่งเหล่านี้ได้ทั้งหมด แต่มากน้อยไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณไม่แน่ใจไม่ชัวร์ลองมาเช็คดวงดู อาจจะเป็นกับเราก็ได้หรือกับคนอื่นก็ได้ เพื่อให้รู้แนวทาง เพราะว่าพระรหัสมารอบนี้จะอยู่ประมาณ สาม เดือนนะคะ ก็เหมือนกับชิมลางนั่นแหละนะคะ ชิมลาง เพราะฉะนั้นคุณจะได้ป้องกันหรือดำเนินในเรื่องที่เฮ้ยมันเป็นเรื่องดีของเรานี่นา สมมติคุณมีอาชีพขายบ้านขายรถอยู่ อันนี้บอกเลยว่า work สุดๆ แต่มันหมายถึงว่าต้องตรงตามดวงคุณด้วยนะ คุณจะได้สิ่งเหล่านี้แบบเป็นกอบเป็นกำแน่นอนค่ะ
ชาวราศีธนูครับ จะบอกว่าอะไรที่มันเกิดขึ้นแบบปุบปับ โดยเฉพาะการเปลี่ยนแปลงปุบปับ
อือฮึ
ให้รู้ว่ามันเป็นเรื่องดี
ค่ะ อืม
การเปลี่ยนแปลงใดๆไม่ว่าจะดีหรือไม่ดีก็ตามเนี่ย ในห้วงเวลา สอง ตุลาถึง ยี่สิบสาม ธันวาเนี่ย
อืม
มันจะเป็นเหมือนการเตือน
ค่ะ
ถ้าเรื่องดีก็คือชิมลาง
อือฮึ
ดีพอประมาณ แล้วมันจะดีใหญ่อีกทีคือกลางปีหน้า
อืม ค่ะ
ถ้าเป็นเรื่องเสียมันคือการเตือน เตือนว่าเหตุการณ์มันจะกลับมาอีกในช่วงปีหน้า
อืม
ช่วงกลางปีปลายปี แล้วมันจะใหญ่กว่านี้
อืม อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นมัน มันเป็นการมาเพื่อให้เรารู้ตัวรู้ตน
อืม
แคปชั่นของเราคือค่อยเป็นค่อยไป
ค่ะ
นะครับ ทำไมชาวราศีธนูค่อยเป็นค่อยไป ทั้งๆที่เฮ้ยดาวประจำตัวสถิตมรณะแล้วอยู่ในตำแหน่งมหาอุด นี่แหละไอ้ความมรณะแล้วเป็นอุดนี่แหละ มันมัน
อืม
มันมีความเสี่ยงนะครับ
อืม
จริงๆแล้วเนี่ยโดยตำแหน่งดาวแล้วมันร้อน ร้อนซึ่งอาจจะร้อนจนเกินไป
อืม
โดยธรรมชาติชาวราศีธนูก็อาจจะเป็นร้อนประมาณแบบกองไฟในเตา
อืม
แต่ตอนนี้อุณหภูมิของชาวราศีธนูร้อนประมาณลาวา
อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นทุกอย่างมันจะดูล้นดูเกินไปหมด ชาวราศีธนูที่ต้องการชื่อเสียง
อือฮึ
คาดหวังเกี่ยวกับชื่อเสียง
อืม
ตอนเนี้ยถ้าเอาตามตำแหน่งดาวเลยมันต้องกระเฮี้ยนกระหือรือเลยนะเฮ้ยฉันต้องเด่นฉันต้องโดดเด่น
<chuckles>
มันต้องเด่นแบบเนียนๆน่ะโฉงฉางมากไม่ได้ จะถูกจะถูกลุมถูกสกรัมถูกกระทำเลยทันที
อืม
ชาวราศีธนูเนี่ยตอนนี้ถ้าโดดเด่นขึ้นมาแบบปุ้งเลยนะ จะถูกกระทำ
อืม
ถ้าชาวราศีธนูที่ต้องการในเรื่องของผลประโยชน์ก้อนใหญ่ ยกเว้นตัวแทนในหน้า
อืม
ค้าขายแบบเนี้ยไอเนี้ยคุณลุยได้เต็มที่
อือฮึ
ถ้าต้องการผลประโยชน์ก้อนใหญ่ที่ที่เป็นของเราเองส่วนตัวที่ไม่ได้ทำแบบเป็นกลุ่มเป็นทีม
อือฮึ
ต้องการชื่อเสียงที่ผลักดันตัวเราเองโดยเฉพาะ
อืม
อยากจะแนะนำว่าในช่วงสามเดือนนี้มันเป็นช่วงชิมลาง
อือฮึ
สร้างตัวตนสร้างพื้นที่สร้างจุดเด่นของตัวเอง
ค่ะ
แล้วใช้เวลาอีกระยะหนึ่งผ่านกลางปีหน้าไปนั่นคือจุดของเราพื้นที่ของเรานั่นคือความเป็นตัวตนของเราจริงๆนะครับถ้าชาวราศีธนูที่ถูกให้ร้ายถูกทำลายชื่อเสียงในตอนนี้มันไม่ใช่ครั้งแรก
อืม อืม อืม
เคยโดนมาก่อนหน้านี้และอนาคตก็จะมีอีก
มีโอกาสโดนอีก
ใช่เพราะให้รู้ว่า การถูกกระทำสิ่งที่เราไม่ควรทำคืออย่าตอบโต้
อือฮึ
ต่อให้ดาวพฤหัสบดีถอยกลับไปหลัง ยี่สิบสาม ธันวาแล้วก็ไม่จำเป็นต้องตอบโต้
ค่ะ
ปล่อยมันไปนะครับปล่อยมันไปพอถึงเวลาหนึ่งมันจะแผ่วไปเองศัตรูหมู่มารทั้งหลายจะแผ่วไปเองจะอ่อนแรงไปเองนะครับสิ่งที่ชาวราศีธนูควรทำคือโฟกัสกับตัวเอง
อืม อืม อือฮึ
โฟกัสกับเรื่องราวที่เราทำจับสถิติไว้ว่า สอง ตุลาถึง ยี่สิบสาม ธันวาเกิดอะไรขึ้นบ้างทั้งดีและไม่ดี
อือฮึ อือฮึ
นะครับเพื่อรับมือในอนาคต
อืม
ถ้าดีคือเตรียมสนับสนุนเตรียมส่งเสริมสิ่งที่เราเราเป็นสิ่งที่เราควรจะได้นะครับเพราะว่าเวลามันได้มันได้มหาศาลแต่เวลามันเสียมันก็เสียเอาการเหมือนกันชาวราศีธนูจากนี้ไปนะครับสิ่งที่เสียไปจะได้กลับคืนมาแบบทวีคูณ
อืม
อะไรที่เกิดการสูญเสียก็ตามมันจะได้ทบกลับมาแบบมหาศาล
อืม
แต่ในทางกลับกันอะไรที่ได้มาก่อนโดยเฉพาะถ้าได้แบบการแข่งขันหรือโทษนะเอารัดเอาเปรียบคนอื่นมาหรือหรือคนอื่นเจ็บช้ำน้ำใจหรือเสียหายจากการได้มาของเรา
อืม
มันจะทบกลับมาแบบทวีคูณเหมือนกันเพราะฉะนั้นชาวราศีธนูครับสิ่งที่เราจะเดินต่อไปเนี่ยมันอยู่ในกฎของการแลกเปลี่ยนเสมอ
อือฮึ อืม
แต่ถ้าถ้าเสียน้อยจะได้มากแต่ถ้าได้น้อยก็จะเสียมากเพราะฉะนั้นทุกอย่างมันจะเกิดการแลกเปลี่ยนแต่มันแลกเปลี่ยนแบบเอาเปรียบอะแลกเปลี่ยนแบบไม่สมดุลเท่าไหร่อะเพราะฉะนั้นทุกอย่างที่ชาวราศีธนูทำจากนี้ไปนะมองตัวเองเป็นหลัก
อืม อืม ค่ะ
มองผลได้ผลเสียที่เกิดขึ้นกับตัวเราเองเป็นหลักแล้วค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆทำชาวราศีธนูที่อยู่ห่างบ้านห่างเมืองอยู่ต่างประเทศคุณไม่ต้องกังวลกับสิ่งที่เราพูด
อืม อืม
คุณจะมีแต่ได้ก็ได้ยิ่งทำยิ่งได้ยิ่งขยันยิ่งได้ยิ่งบู๊ยิ่งได้ยิ่งชนยิ่งได้
อืม อืม
ลุยให้เต็มที่
ค่ะ สิ่งที่ต้องระมัดระวังมาก ๆ ในภาพรวมของราศีธนูในช่วงจังหวะ สาม เดือนนี้ก็คือ การตัดสินใจในทุกเรื่องนะคะ อย่างที่บอกค่อยเป็นค่อยไป แล้วก็รอบคอบระมัดระวัง หาข้อมูลทำทุกอย่างให้เป็นระบบระเบียบนะ ถูกกฎหมายถูกศีลธรรม ใครนะคะที่ทำผิดกฎทั้งศีลธรรมและก็กฎหมายมีโอกาสโดนเช็คบิลในช่วง
อืม
สาม เดือนนี้ ถ้าเกิดคุณประมาทค่ะ
ครับคราวนี้อยากจะแนะนำน้ำหอมให้กับชาวราศีธนูบ้างนะครับ
ค่ะ
อย่างที่บอกฮะช่วงนี้ชาวราศีธนูเหมือนลาวานะครับ
อือฮึ
ต้องลดด้วยน้ำหอมกลิ่นพระแม่คงคาน้ำหอมกลิ่นธาตุน้ำหรือน้ำหอมกลิ่นอาโปธาตุใช้ในวาระที่ต้องเจาะจงอย่างเช่นเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่เจรจากับผู้หลักผู้ใหญ่
ค่ะ ค่ะ อืม
ต่อรองร้องขอขอความเห็นใจขอความร่วมมือขอความช่วยเหลือใดๆ
ค่ะ
นะครับใช้เวลาขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ฉีดที่องค์ท่านแล้วก็ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับทุกอย่างจะซอฟลงเบาลง
อืม อือฮึ อืม
ตอนนี้ชาวราศีธนูเหมือนคนชอบลองของอ่ะเวลาไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะอารมณ์แบบเออขลังจริงหรือเปล่าเจ๋งจริงหรือเปล่าลูกขอนู่นขอนี่ได้ไหมล่ะอะไรเงี้ยมันไม่ใช่อย่างนั้นนะแต่สิ่งที่คุณควรไปก็คือตอนนี้ลูกมีปัญหาลูกติดขัดนู่นนี่นั่นลูกอยากได้อย่างนี้ลูกอยากได้โครงการนี้โปรเจกต์นี้เจ้าพ่อเจ้าแม่เจ้าขาช่วยลูกด้วยนะเจ้าขาอย่างเงี้ยฉีดเลยแล้วขอได้แน่นอน
อือฮึ อืม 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 อืมโอเค อืม นะคะสอง
กลิ่นต่อมาน้ำหอมกลิ่นราตรีสวรรค์
ค่ะ
กลิ่นเนี้ยตั้งรับ
อือฮึ
เอาไว้รับโดยเฉพาะนะครับ
อืม
เพราะอย่างที่บอกว่าตัวเราร้อนแรง
อือฮึ
พอเราร้อนแรงปุ๊บเนี่ยเราจะดึงพลังงานความร้อนเข้าหาตัวตลอดเวลา
อืม
เราจะต้องใช้กับตัวเองในทุกวาระทุกโอกาส การเข้าสังคม การไปหาใครแบบไม่เฉพาะเจาะจงแบบไม่ได้คาดหวังผลประโยชน์ การซอฟต์ตัวเราด้วยน้ำหอมกลิ่นราตรีสวรรค์เนี่ย ผลประโยชน์จะวิ่งเข้าหาเรา
อืม
เราไปคุยกับเขาเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มีเรื่องผลประโยชน์เลย แต่อยู่ดีๆเขาก็หยิบยื่นให้เสนอให้
อืม
นะครับ ลองใช้ดูนะฮะ
อืม
ใช้ติดตัวเป็นประจำได้ผลแน่นอน
ค่ะ มีเสน่ห์ แล้วก็ช่วยให้เรามีสติด้วยนะคะ
ใช่ ขออวยพรให้กับชาวราศีธนูทุกท่านนะครับ ค่อยเป็นค่อยไปนะครับ ไม่ว่าจะช้าจะเร็วก็ขอให้ชาวราศีธนูประสบความสำเร็จครับ
ค่ะ ไม่ว่าสิ่งใดที่คุณมุ่งหมายนะคะ ขอให้สิ่งนั้นประสบผลสำเร็จในช่วง สาม เดือนนี้ค่ะ
ถ้ารับชมคลิปนี้แล้วนะครับ กดไลค์ กดแชร์ ก็ขอให้สำเร็จในทุกๆเรื่องที่คาดหวังนะครับ
ค่ะ
ฝากติดตามผลงานของแอนหมื่นศรีในทุกๆช่องทางด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
รับจัดพิธีบวงสรวงและเครื่องบวงสรวงโดยทีมงานมืออาชีพ ไม่ว่าจะตั้งศาลยกเสาเอก บวงสรวงประจำปี บวงสรวงพระแม่ธรณีหรือศาลหลักเมือง ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนชุดเล็กชุดใหญ่เราก็ยินดีให้บริการทักมาสอบถามได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ